มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องตะวัน สวัสดีครับทุกท่าน อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ด เป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่าง ของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปด มารับชมหน้าแรกกันเลยนะครับ ซึ่งหน้าแรกก็เป็นเลขเด่นของแอดผังเลขเด็ดนะครับ ให้เลขเด่นมาสี่ตัว พร้อมนำเอาเลขเด่นทั้งสี่ตัวไปจับชุดเป็นสองตัวนะครับ เป็นชุดสองตัวไปและครับ ถ้าเราดูในสองงวดที่ผ่านมา งวดแรกให้เข้าไปที่เลขแปดนะครับ ให้เข้าบน ส่วนการจับชุดสองตัวหลุดไปนะครับ หลุดทั้งบนทั้งล่าง ส่วนงวดล่าสุดให้เข้าไปที่เลขศูนย์บนนะครับ ให้เข้าศูนย์เก้า ส่วนล่างก็ให้เข้าไปที่เลขเจ็ด ให้เข้าเจ็ดแปดในตัวกลับ ออกสามศูนย์เก้าและแปดเจ็ด สำหรับวันนี้ผังเลขเด็ดให้ศูนย์หกเจ็ดเก้า ศูนย์หกเจ็ดเก้า เด่นบนล่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นศูนย์ก็จะมีชุดเด่น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นบนล่างกันนะครับ แล้วนำเอาเลขเด่นไปจับชุดเป็นสองตัวบนล่าง ให้มาสามตัว ของลาภผลพูนทวีนะครับ งวดที่ผ่านมาให้เข้าไปที่เลขเก้านะครับ ให้เข้าบน และให้เข้าล่างที่เลขแปดนะครับ ให้เข้าที่แปดเจ็ด แต่ถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมา สามารถเข้าเด่นได้สามงวดติดนะครับ พร้อมทั้งให้เข้าชุดสองตัว เข้าบนล่าง เข้าบนบ้างเข้าล่างบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ลาภผลพูนทวี ให้สามสี่หกเด่นบนล่าง ชุดสองตัวมีสามหนึ่ง สามห้า สามเก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า หกหนึ่ง หกห้า หกเก้า นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่น ซึ่งเป็นเลขเจาะใจของลุงหวังนะครับ ให้เลขเด่นมา แล้วนำไปจับชุดสองตัวและสามตัว งวดที่ผ่านมานะครับ ให้ห้ากับสาม ก็ให้เข้าไปที่เลขสามให้เข้าบนนะครับ ให้เข้าที่หลักร้อยบน ส่วนการจับชุดหลุดไปนะครับ แต่ถ้าดูในสี่งวดที่ผ่านมา เข้าเด่นมาแล้วสามงวด และหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดวันที่หนึ่งเมษา สำหรับวันนี้เลขเจาะใจลุงหวัง ให้เลขเด่นบนล่างห้ากับสี่ เน้นไปที่เลขห้า พร้อมจับชุดสองตัวบนล่างมาให้เป็นคู่งนแปดชุดนะครับ ชุดขุมทรัพย์สามตัว สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นของคำชะโนดกันนะครับ พร้อมจับชุดสองตัวและสามตัวมาให้พร้อมเลขเบิ้ล ซึ่งถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา งวดวันที่สองพฤษภาหลุดไปนะครับ หลุดทั้งเลขเด่นและชุดสองและชุดสามตัว ส่วนในงวดล่าสุดให้เข้าสองตัวนะครับ ให้เข้าเด่นที่เลขศูนย์และเลขเก้า สำหรับวันนี้คำชะโนด ให้เลขเด่นบนล่างหนึ่ง สอง สาม เลขที่เน้นที่สุดก็คือเลขสองนะครับ ส่วนมากชุดนี้จะเน้นไปที่บนกันนะครับ ชุดสองตัวก็มีตามภาพเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ส่วนชุดสามตัวก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับ พร้อมเลขเบิ้ล ชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นกันนะครับ พร้อมชุดสองตัวและชุดสามตัว ของขุนพันธ์นำโชคนะครับ จะให้เลขเด่นมาห้าตัว และเน้นไปสองตัว สองงวดที่ผ่านมา งวดแรกหลุดไปนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหลุดไป ส่วนงวดล่าสุดก็ให้เข้าเด่นกันนะครับ ให้เข้าแปดล่างนะครับแปดเจ็ด และให้เข้าบนที่เลขเก้านะครับ พร้อมให้เข้าชุดสองตัวบนเก้าศูนย์ในตัวกราบ สำหรับวันนี้ขุนพันธ์นำโชค ให้เลขเด่นเลขเน้นที่สุดก็คือเลขสาม เลขรองก็คือเลขสี่ พร้อมจับชุดสองตัวบนล่างมาให้ ชุดสามตัวตรงโต๊ดหกกลับนะครับ ตามภาพเลย ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ถ้าอยากให้ กำลังใจช่องและ สนับสนุนช่องนะครับ เอฟ ซี สามารถคลิกคำว่าสมัคร หรือคลิกคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าชอบทั้งสองอย่างก็สามารถเลือกได้ทั้งสองอย่างนะครับ หรือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้าคลิกแล้วจะได้รูปตามภาพเลยนะครับ ด้านซ้ายมือถ้าเราคลิกคำว่าสมัคร ด้านขวามือถ้าเราคลิกคำว่าขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ไว้ล่วงหน้านะครับ ที่ ต้องการให้กำลังใจช่องคลิกให้ช่องนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นกันนะครับ จะให้ชุดสามตัวมา ชุดสองตัวมา ของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ นานๆแอดจะนำเอาชุดนี้มาลงให้ได้รับชมกัน แต่ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา งวดวันที่สองพฤษภาให้เข้าเด่นที่เลขหก ให้เข้าชุดสองตัวหกศูนย์ให้เข้าล่างนะครับในตัวกราฟ ส่วนงวดล่าสุดให้เข้าศูนย์ที่บนนะครับ พร้อมทั้งให้เข้าสองตัว ให้เข้าไปที่เลขศูนย์เก้า สำหรับวันนี้เสือตกถังพลังเงินดี ให้เจ็ดเด่นบนนะครับ ให้เจ็ดเด่นบนล่าง เลขรอก็คือเลขห้า พร้อมจับชุดสามตัวมาให้ ชุดสองตัวมาให้นะครับ และเลขเบิ้ลหาม หลังจากนั้นมาดูชุดสองตัวล่างกันนะครับเป็นชุดสองตัวล่างขวัญใจมหาชนนะครับ ของแอดกริด งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสองตัวล่าง ให้เข้าที่เลขแปดเจ็ดนะครับ ออกแปดเจ็ด สำหรับวันนี้ชุดสองตัวล่างขวัญใจมหาชนของแอดกริด ให้มาแล้วนะครับ ก็จะมีชุดเด่นสองตัวล่าง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า หกสอง หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก ชุดสองตัวล่างไปและกลับนะครับ งวดนี้ให้มาสิบหกชุดด้วยกัน ต่อไปก็เป็นชุดเต็มนะครับเป็นชุดเต็มสองตัวบนและสองตัวล่าง เป็นเลขไปและกลับ ของแอดคุณยายผารักคำนวณ ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา งวดแรกหลุดทั้งบนทั้งล่าง ส่วนงวดล่าสุดให้เข้าบน เก้าสิบ ในตัวกลับ และให้เข้าล่าง แปดเจ็ด ตรงๆนะครับ สามศูนย์เก้า และ แปดเจ็ด สำหรับงวดนี้แอดคุณยายผารักคำนวณ ให้ชุดเด่นสองตัวบนล่างชุดเต็มนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปด จนถึงสุดท้าย หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ นะครับ การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ต้องกลับไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างของแอดคุณยายผารักคำนวณ สำหรับคลิปเลขเด่นบนล่าง อี พี ที่เจ็ด มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เหมือนเดิมนะครับ แอดก็ฝากให้ทุกท่านสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ฝากขอบคุณช่องด้วยนะครับ โดยคลิกคำว่าขอบคุณ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากแชร์ แอดต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ